ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะทั้ง เก้าหมื่น กว่าคน นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ยังให้การติดตามช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะสมาชิกนะก็ <coughs> ขอบคุณจากใจจริงผมจริงๆนะสมาชิกนะที่แฟนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ยังติดตาม กันอย่างเหนียวแน่นนะครับ ก็มาดูนะฮะสมาชิกกับสมาชิกขอมาเยอะนะฮะเป็นสูตรเก่านะฮะสมาชิกนะสูตรเก่ามันก็จะเข้า เยอะนะฮะอย่างเช่นสูตรนี้นะฮะ สูตรเด่นตัวเดียวนะครับปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะฮะ ก็ทำให้ดู ลงจริงตั้งแต่ปีใหม่มาเลยฮะสำหรับสูตรนี้นะครับก็เข้าจริงตามนี้อันนี้ก็เข้า นะครับ ไม่รู้จะเอาสูตรไหนลงก่อนนะฮะสมาชิกอันนี้ก็เข้าอันนี้หลักร้อยเข้าต่อจากงวดเมื่อกี้ก็เข้าเลขสามนะหลักร้อยอันนี้หลักหน่วยก็ที่ติดเลขสามเยอะเมื่อกี้นี้ก็เข้านะ อันนี้ก็คู่โต๊ด คู่บนนะครับมาตรงๆบนเมื่อกี้ก็เข้าที่แปดศูนย์จะเอาสูตรไหนลงก่อนนะสมาชิกนะ นะครับก็จะเลือกสูตรไหนโอ้อันนี้ก็ อันนี้ก็มาแต่เลขศูนย์นะครับ นะ สูตรนี้เดี๋ยวก็ สูตรไหนลงก่อน เดี๋ยวนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมเลือกก่อนแป๊บนะวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะสมาชิกนะผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย นะครับก็ วันนี้ไปติดธุระติดงานเยอะนะครับวันนี้นะครับก็ไม่ได้เขียนเตรียมสูตรเตรียมไว้เลยว่าจะเลือกสูตรไหนมาให้สมาชิกได้รับชมกัน ครับอันนี้หลักหน่วยเมื่อกี้ได้เลขสาม เดี๋ยวเลือก มีสมาชิกถามผมมานี่ ตัวนี้ฮะสูตรเก่า ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยหลักสูตรเนี้ยจะเน้นไปที่หลักร้อยนะครับอ่ะสองสูตรนี้ดีกว่านะสมาชิกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา สูตร อื่นๆต่อไปนะสมาชิกนะอ่ะ นะครับก็ เดี๋ยวมาดูนะฮะสมาชิกขอมาสูตรหลักร้อยสูตรอ่าเน้นหลักร้อยสูตรนี้นะฮะอันนี้ลงเป็นสูตรเก่านะฮะตั้งแต่หลังปีใหม่มาแล้วนะสมาชิกนะก็ลงมาสองสองงวดแล้วนะฮะ งวดที่ออกศูนย์หกแปดแล้วก็มาหนึ่งห้าเก้าแล้วก็งวดเมื่อกี้นี้เป็นงวดที่สามแล้ววันนี้จะเป็นงวดที่สี่หรือเปล่า ก็ฝากสมาชิกพิจารณาแล้วก็มาต่อกัน เด่นบนสองตัวนะฮะว่าเมื่อกี้นี้เลขสองกับเลขสามนะฮะเน้นไป นะฮะ ก็วางไว้ที่หลักหน่วยสองตัวนี้เลขสามก็มาที่หลักร้อยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูสองสูตรนี้นะก่อนอื่นนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ นะครับก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะสมาชิกนะคำเตือนนะครับ <coughs> คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะ สูตรทุกสูตรนะฮะมีทั้งสูตรที่เดินต่อจากงวดที่แล้วเป็นสูตรใหม่สูตรเก่าปะปนกันไปนะสมาชิกนะก็พิจารณาด้วยนะสมาชิกนะอ่ะมาดูเอามาดูสูตรนี้ก่อนนะสมาชิกนะ สูตรเด่นบนสองตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับลงให้งวดเมื่อกี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้เลขสองกับเลขสามเนี่ยฮะ เมื่อกี้ก็วางเลขสองกับเลขสามไว้ที่หลักหน่วยเลขสามมันก็มาที่หลักร้อยอ่ะเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะ เลขสองกับเลขสามนะผลออก นะครับ อ่าสาม ศูนย์แปดนะอ่าสองตัวนี้มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะเด่นบนสองตัวมาได้ทุกหลักเมื่อกี้ก็ เนี่ยผมติ๊ก ผมจะเน้นไปที่เลขสองกับเลขสามนะ ก็เลขสาม นะครับก็มาที่ ที่หลักร้อยนะสมาชิกนะมาที่หลักร้อยตามสูตรนะครับ ก็ลงให้ว่าเมื่อกี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้ก็ถูกนะฮะ งวดแรกเลยนะสมาชิกนะ อันนี้ก็ของสูตรงวดเมื่อกี้ได้เลขสองกับเลขสามเนี่ยฮะเอางวดนี้ผมยังไม่ได้เขียนเลยนะสมาชิกนะก็ต้องขอโทษขออภัย เสียเวลาเวลาไปอีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเขียนก่อนนะสมาชิกนะ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปดนะครับแล้วก็ สามศูนย์ เก้าสี่สอง ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์เก้าแล้วก็ สี่แปดห้า นะครับ สูตรมันเป็นยังไงล่ะ ต้องไปดูสูตรอีก หลักแสนหลักพัน ล่าง หลักแสน หลักพันหลักหน่วยล่าง หลักแสนหลักพันหลักหน่วยล่าง หน่วยสิบ สิบ บวกสามคงที่ อ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกนะ อ่ะวันนี้ได้เลขสองกับเลขสามอีกนะฮะสมาชิกนะ อ่ะสมาชิกสูตรนะครับ สูตรดำหลักแสน หนึ่งครั้งมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัว ท้าย นะครับครั้งที่สองนี้สองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้าย เอาไหมเอาไหม หลัก หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี้หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้ง โอ้ตายเอาไหมสมาชิกขอโทษขอไปสมาชิก นำหลักแสน นะครับ หนึ่งครั้งมาบวกหลักพันนี้หนึ่งครั้งนะครับแล้วแล้วก็มาบวกหลัก หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่โอ้ยกว่าจะผ่านพ้นไปได้ สมาชิกขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ ถ้าพูดผิดพูดถูกนะฮะอันนี้ไม่ได้เตรียมมาเลยนะฮะต้องมาเขียนสดๆนะ วันนี้ได้เลขสองก็บวกเพิ่มได้เลขสอง หาลงท้ายด้วยเลขสองบวก บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็ได้เลขสองกับเลขสามได้เหมือนงวดที่แล้วเลยนะสมาชิกนะได้เท่าไหร่มาบวกเลขสามคงที่ก่อนนะฮะ ก็สมาชิกลองแคปสูตรแล้วก็ไปบวก ตามที่ผมบวกดูนะสมาชิกจะได้เหมือนผมหรือเปล่าอ่ะสมาชิกอ่ะแคปสูตรไว้นะฮะ นะครับผมทิ้งเวลาให้สมาชิกได้แคปหน้าจอแคปสูตรไว้นะครับ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะไปเติมเลย นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ เด่น สูตรเด่นบนสองตัวนะครับ มาทุกได้ทุกหลักนะฮะได้เลขตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลยนะฮะได้เลขสองกับเลขสามนะสมาชิกนะได้เลขสองกับเลขสาม นะครับอ่ะ ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยลงให้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับสมาชิกนะ ลงให้เป็นงวดที่สองงวดประจำอ่างวด สิบเจ็ดนะครับทับสองนะทับหกห้านะสมาชิกนะขอฝากพิจารณานะฮะ สูตรต่อเนื่องนะครับต่อจากงวดที่แล้วงวดนี้ได้เลขสองกับเลขสามเหมือนงวดที่แล้วนะฮะจะมาที่หลักไหนหรือจะหลุดก็ฝากสมาชิกพิจารณานะฮะ มาดูสูตรที่สอง ท่านสมาชิกแคปทันไหมอ่ะแคปนะฮะสูตรแรก อ่ะมาดูสูตรที่สองกันต่อนะฮะสมาชิกขอกันมาเยอะนะฮะสูตรเด่นตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นบน นะครับเด่นบนแต่ผมเน้นไปที่หลักร้อยนะสูตรกลับนะสมาชิกนะลงให้ตั้งแต่งวดหลังปีใหม่งวดหลังปีใหม่ก็คืองวดนี้มั้งฮะใช่ไหมฮะ งวดที่สิบเจ็ดอ่ะงวดนี้แหละ นะแล้วก็มา งวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้ไอ้นี่งวด ที่ออกหนึ่งห้าเก้านะก็เข้าตามนี้นะสมาชิกนะไอ้ส่วนนี้สมาชิกจะขอมาเยอะอ่ะมาดูกันเลยนะสมาชิกนะ นะครับอ่ะมาดูกันนะสมาชิกนะสูตร อ่ะ เด่นบนตัวเดียวนะฮะเน้นไปที่หลักร้อยนะสมาชิกนะพวกเมื่อกี้ได้เลขศูนย์เนี่ยฮะ แกงกำกับไว้เลยได้เลขศูนย์อันนี้สูตรอันนี้สมาชิกขอผมมาเยอะนะครับผมลงให้ก่อนเลยนะสมาชิกนะ งวดที่ผ่านมานะออกเลข สาม สามศูนย์แปดนะสมาชิกนะสามศูนย์แปดเอางวดเมื่อกี้นี้นะครับ ได้เลขศูนย์ศูนย์นี่ก็มาที่ นะครับมาที่หลักสิบบน นะสมาชิกนะ นะครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะเด่นบนนะสมาชิกนะเด่นบนนะครับผมเขียนไว้เด่นบนนะเพราะว่างวดแรกที่ผมลงให้เนี่ย ที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยมันเลขหนึ่งเนี่ยมันมาทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อย นะครับ ทีนี้ผมทำให้ดูสมาชิกเก่าๆในช่องผมรู้เห็นแน่นอนสูตรนี้นะมันจะมาที่หลักร้อยตลอดนะฮะสมาชิกครับผมก็เลยมาเขียนกำกับไว้ว่าเน้นหลักร้อยนะ หลักร้อยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมางวด ที่ผ่านมานี้ได้เลขศูนย์ นะก็ศูนย์ก็ลงไปที่หลักสิบนะสมาชิกนะลงไปที่หลักสิบบนนะครับ นะครับก็ถูกนะสมาชิกนะ ฮะเด่นบน ตัวเดียวเพียวๆเน้นๆเลยสมาชิกขอมาอ้าววันนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันเลยนะครับสมาชิกนะ นี่ฮะ สูตรผมลงให้ตั้งแต่งวดวันอ่าที่ได้เลขหนึ่งใช่ไหมฮะ อ่า อ่าที่ได้เลขหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ อ่ะใช่ นะครับ นะครับอันนี้สูตรได้เลขหนึ่งแล้วก็มาเลขศูนย์งวดเมื่อกี้อันนี้ของงวดนี้นะสมาชิกนะอ่ะของงวดนี้ นะครับวิธีทำนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ด้วยนะสมาชิกนะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับมาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลัก สิบ หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก แล้วก็มาบวก หลักร้อยนะครับเลข สามตัวท้ายกันที่หนึ่งนี้สองครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหกคงที่นะฮะสมาชิกลองบวกกันมาดู ตามขีดที่ผม ขีดนี่นะขีดสองครั้งก็คือ บวกกันสองครั้งนะสมาชิกนะได้เท่าไหร่มาบวกเลขหกคงที่ก่อนงวดนี้จะลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะสมาชิกอ่า นะสมาชิกนะงวดนี้เด่นตัวเดียว นะครับ ใครที่ดับเลขหนึ่งอย่าเพิ่งดับนะสมาชิกนะสูตรนี้เดินดี การันตี ประจำช่องแอดทร นักคำนวณนะฮะงวดนี้เลขหนึ่งนะสมาชิกนะเลขหนึ่งสมาชิกไปจัดวางเอานะฮะ ว่าจะมาในตำแหน่งไหนสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนทิ้งช่วงให้แคปสูตรนะสมาชิกนะ <coughs> สมาชิกขอมาเยอะนะลงให้นะครับ อ่ะแคปสูตรแล้วนะสมาชิกนะ แคปทันแล้วนะครับ อ่ะมาเขียนเลยนะสมาชิกนะ งวดนี้นะครับ หนึ่งเพียวๆนะสมาชิกจะเดินยาวๆหรือเปล่านะฮะ หรือจะสะดุดนะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ลงให้งวดนี้ลงจริงเลย นะครับเป็นงวดที่สามแล้วนะสมาชิกนะสามงวดที่สามงวดที่สี่แล้ว จำไม่ค่อยได้นะสมาชิกนะ นะครับก็เข้าตามนี้จริงไม่มีจกตาไม่มีหลอกลวงสมาชิกสมาชิกเก่าเห็นแน่นอนฮะสมาชิก จะเน้นไปที่หลักร้อยนะฮะดูดูนะฮะ แต่ นะเลขหนึ่งสำหรับผมนะฮะ งวดนี้นะครับ <coughs> ผมจะวางไว้ที่หลักร้อยกับหลักสิบนะสมาชิกนะ มันติดหลายสูตรเดี๋ยวค่อยดูสูตรกันไปเรื่อยๆนะสมาชิกนะ เลขหนึ่งมีแน่นอนนะงวดนี้นะประจำช่องนะฮะ นะครับ ก็ฝากสมาชิกด้วยนะหนึ่งอะไรฮะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หรือเปล่าฮะสมาชิกนะเพราะว่ามันติด นะครับติดเลข <coughs> เลขเก้ากับเลขสี่มีนะเดี๋ยวผมจะลงให้ เลขเด่นตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะลงให้ใน คลิปถัดไปนะ สมาชิก อ่ะสองสูตรนี้เทียบให้ดูนะ เลขไม่ชนกันนะสมาชิก <coughs> เนี่ย ว่าเมื่อกี้เลขก็ไม่ชนกัน สูตรแรกได้สองกับสาม สูตรเด่นตัวเดียวได้เลขศูนย์ก็มาที่ศูนย์ สามเป็นคู่โต๊ดนะสมาชิกนะเอาวันนี้เลขไม่ชนกัน หนึ่งกับสองหนึ่งสามนะ ก็ให้สมาชิกจับ อันนี้ผมเทียบให้ดูเฉพาะสองสูตรนี้นะสมาชิกนะยังมีอีกสูตรอีกเยอะนะที่เข้านะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ นะครับก็ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสูตรไหนฮะสมาชิกเพราะสูตรมันเข้าเยอะ นะครับสูตร นี้จะเป็นหลักหน่วย นี่จะเป็นหลักร้อยที่มันเข้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สมาชิกมีถามอันนี้มานะในใต้คอมเมนต์นะครับ สูตรสองตัวบนตรงๆนะครับงวดเมื่อกี้ลงให้เป็นงวดแรกนะ เนี่ย ในช่องนี้เห็นแน่นอนนะสูตรสองตัวบนตรงๆเนี่ยสูตรเป็นสูตรใหม่สูตรใหม่ก็คือสูตรใหม่ของงวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่หนึ่งทับสองได้สี่ชุดเนี่ยมันเข้าที่แปดศูนย์นะฮะสมาชิกนะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำสูตรนี้ต่อให้สมาชิกขอมาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปทยอยกันไปสูตรอื่นต่อนะสมาชิกนะ ก็สูตรมันเข้าเยอะนะงวดที่แล้วสำหรับเลขบนนะ นะครับเดี๋ยวก็ ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ